กิจกรรมความเพียรห้า ครั้งที่ สามสิบ รหัส สามแปดหนึ่ง พุทธานุสติ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควันโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชรีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันดังยสังทาสังโกนังอุปสันติ สิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพตัญจะมหาราชา ตวังมังโปสถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเทธิ กิจจิเทโวเยสโกปชังทัสมิงกิเนวาทัตตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนาช นเยมณีจินดาปิยังจะ ทานังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะสักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานะสันตุปทวาสเพทุกขาวูปะสเมนตุเตสักกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริรา หุปัสสมานังธัมมเตเชนะโสทินานะสันตุปทวาสเพพยาภูปะสเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินานะสันตุปทวาสเพโรคาวูปะสเมนตุเต อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีสิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชรีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันดังยะสังทาสังโกนังอุปสันติ สิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเทสิกิจจิเทโวเยสโกปัชชังทัสมิงกิเนวาทัตตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนา นเยมณีจินดาปิดัง ปิยังจะทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะสักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นสันตุปัทวาสพเพทุกขาวูปะสเมนตุเต สักกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปริรา หูปัสสมานังธัมมเตเชนะโสทินา นสันตุปัทวาสพเพพยาวูปะสเมนตุเต สกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินา นสันตุปัทวาสพเพโลคาวูปะสเมนตุเต อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควันโตสาวกสังโฆอาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชรีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันดังยสังทาสังโกนังอุปสันติ สิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพตัญจะมหาราชา ตวังมังโปสถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเทสิ กิจจิเทโวเยสโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนา นเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นสันตุปัทวาสเพทุกขาวูปะสเมนตุเต สักกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปาริราหูปะสมานังธัมมเตเชนะโสทินา นสันตุปัทวาสเพพยาวูปะสเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินา นสันตุปัทวาสเพโลคาวูปะสเมนตุเต